ตำบักหุ่งเหลือๆเจ้ยก็เอามาต้มข้าวปุ้นใส่ค่ะ อันนี้เป็นหอยที่พาไปเก็บมาเมื่อวานนะคะ หอยพี่ๆหอยตลับค่ะ เก็บมาเมื่อวาน เมื่อวานนี่กะกินเป็นเมี่ยงแล้วค่ะ อันนี้กะ เอามาใส่ตำบักหุ่งโอ้ยเฮียเบา ดูกิน หอยพี่ๆหอยตลับที่เก็บมาได้นะคะ นำมาแช่น้ำทะเลค่ะ เวลาเราไปเก็บให้นำขวด ไปตักน้ำมาด้วยแล้วก็แช่หอยในน้ำทะเลค่ะ ข้ามสักหนึ่งคืน เมื่อวานนี้ไปเก็บตอนเช้ากินตอนค่ำ มันก็จะหัดๆนิดหน่อยนะคะ หมายถึงว่ามันจะมีทรายอยู่ แนะนำให้แช่ข้ามคืนจ้ะ เมื่อวานนั่น เมื่อวานก็มีแค่ คลิปเก็บหอยแมนบอ ก็ไม่มีคลิปกินวันก่อนก็ไม่มีคลิปเลยค่ะ วันนี้ถ้าคลิปไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ผักสดก็ไม่มีเลย ถามว่ามีอยู่ แต่ขี้คร้านจัดจานนะ อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าจะกินเวลาแบบ ง่ายๆนะ <laughs> จ้ะ จานไปเห็นบ่ค่อยชัดเนาะ ซ่างหัวมัน เห็นเส้นชัดกับพ่อ เห็นหน้าใจชัดปะคะ เสียงนกคูคาบาระ คูคาบาระค่ะ มาค่ะ มาคำจริง วันนี้ช่วงเช้า ไปซื้อของค่ะ ไปซื้อของอยู่ร้านไทยอยู่มาริโบโล บ้านเฮาก็สิเอิ้นมาริโบโลเนาะจ้ะ อิ่มแล้วเด้อ ทักทายพ่อหอมปากหอมคอขึ้นฮอดจ้ะ ตอนค่ำๆอากาศเย็นหนาวๆค่ะ